ส่วนใหญ่ไอ้เสาหลักของครอบครัวตายหาหมดอะเป็นไรวะ เด็กมันไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ท่านทั้งหลายนะครับ ก็มาเจอกับผมแล้วนะครับช่างเล็ก วันนี้ก็มีงานมาเยอะแยะเลยนะครับ งานซ่อมมายังไม่ได้แกะเลยไม่รู้เป็นอะไรอาการเยอะแยะหมดเลยนะครับนี่ก็ใช่นะครับ นี่ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรมาจากไหนเนี่ย กดสวิตช์ไม่ทำงานอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับ ยังอยู่ข้างในยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวแกะหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้กล่องนี้ก็ซ่อมไปนะครับ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็เจอกันหลังสงกรานต์นะครับ เจอกันหลังสงกรานต์นะครับ นี่ก็มีเวลามาอาจจะแต่งตัวสีแดงไปนิดนะครับวันนี้นะครับ <laughs> พอดี วันนี้จะวันวันหยุดแล้ววันเสาร์นะครับวันเสาร์หยุดแล้ว ฉีกเลยนะครับ ฉีกมันเลย นี่ แน่นนิดนึงนะครับ มีอาการอะไรเนี่ยนะครับ ก็มาเจอกันนะครับ ช่างเล็กระบบแก๊สนะครับ อ๋อเครื่องยนต์ไฟโชว์ พี ศูนย์ สาม ศูนย์ นะกดสวิตช์กลับมาใช้น้ำมันเครื่องดับ ก่อนใช้น้ำมันเครื่องปกตินะครับ เราใช้แก๊สสั่นนะครับเนี่ยเราใช้แก๊สสั่นนะครับเราใช้แก๊สสั่นอ่ะโอเคเดี๋ยวผมซ่อมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่อีกกล่องหนึ่งก็กำลังจะรื้ออยู่นะครับนั่นแหละครับก็หลายๆอย่างนะครับสงกรานต์ไปเที่ยวกันมาไม่รู้เพื่อนๆเป็นไงบ้าง สนุกก็เปล่านะครับ อ่าผมก็ไม่ได้ไม่โดนน้ำเลยนะครับสงกรานต์ไม่โดนน้ำเลยเพราะว่าเดินไปเขาฉีดกันอยู่เพราะเขาบอกว่าเออระวังระวังนะเดี๋ยวไปเปียกคนแก่เขา <laughs> จริงๆเลย กลัวจะเปียกคนแก่ว่างั้นนะจริงๆเลยเรารู้จะพูดยังไง นะสมัยมันเปลี่ยนไปจริงนะเราอายุมากขึ้นนะครับมากขึ้น มากขึ้นก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ อะไรที่มันเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนไปเรื่อย เดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ ถอดยากก็ด้วยแน่น อ่าออกแล้วนะครับ ปิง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 นะครับ ครับมีงานก็ทำมาเรื่อยไป นะ ธรรมดาเราอายุมากแล้วต้องยอมรับสภาพมัน ไปไหนมาไหนก็ลำบาก น่ะเสีย เนี่ยเจอเลยนะครับเสีย โอ้เสียหลายตัวเลยเนี่ยว่ะ เอออันนี้ดี นี่เจอเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับดู scope ด้วยนะครับ scope ผมวัดนะครับนี่ เสียนะครับ เสียนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูกราฟขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยกราฟขึ้นไม่รู้เพื่อนมองเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึง นี่ครับ เห็นไหมครับดูกราฟขึ้นนะฮะเสียนะครับ เสียนะครับโอ้เสียเยอะเว้ย อันนี้ดี อันนี้ดีเสียสองตัวนะครับเสียสองตัวชุดนี้เสียนะครับ ชุดนี้ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เสียนะ scope มันใช้ได้ไวนะครับได้ไวมากค่อนข้างจะไววัดสัญญาณนี้ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ เราก็สามารถจับมันได้ตรงวัดส่งวัดเฟสนี่ก็วัดได้นะครับ วัดเฟสก็จะวัดได้อีกแบบนึงนี่วัดเฟสถูกต้องทุกตัวนะครับ สี่ตัว หัวฉีดอาการนี้ก็คือ เนี่ยใช้แก๊ส ใช้น้ำมันนิ่งนะครับอาการนี้ใช้น้ำมันนิ่งเนี่ยอาการนี้นะครับใช้น้ำมันนิ่งใช้แก๊สมีปัญหาเนี่ยอาการนี้นะครับน้ำมันนิ่งแต่ใช้แก๊สมีปัญหานะครับ เรียบร้อยครับเสีย เสียชุดนี้นะครับเนี่ยเสียชุดนี้เลย ปากกาก็ไม่มีเนี่ยชุดนี้ครับ เนี่ยเสียชุดนี้นะครับอาการนี้ชัดเจนนะครับชัดเจน เดี๋ยวผมจะการ ซ่อมให้เรียบร้อยก่อนนะ อ่ะ อ๋อมีอะไรช่างอาร์ต อ่ะเดี๋ยวผมดูงานตรงนี้ทีนะช่างอาร์ตเอาอะไรมาให้ดูอีกคอยเหรอ โอ้โห เรียบร้อยเลย
อันนี้อันหนึ่งอันนี้สาม
นี่ชัดเจนเลย
หนึ่งกับสองน่าจะอันนี้แดง
เออน้ำเข้าอีกแล้วเนี่ย นี่ซ่อมซ่อมกล่องนี่มาอีกแล้วนะหัวเทียนนะครับหัวเทียน ให้สังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับนี่เห็นไหมนี่ลูกน้องถอดคอยมาเลยนะเครื่องเดินไม่เต็มสูบนะสีต่างกันเลยนะครับสีต่างกันดูให้ดีนะครับนี่ เห็นไหม นี่สองหัวไม่เท่ากันเลยเห็นไหม อันนี้ขาวอันนี้ขาวเลยอันนี้แดงแล้วก็มีคราบน้ำด้วยนะครับ เรียบร้อยครับมีหมอกเกาะด้วยนะเป็นฝ้าเลยนะครับเนี่ยจุดสังเกตนะครับ อาการเขาบอกว่าจูนแก๊สให้หน่อยเครื่องสั่นสะดุดสะดุดนะครับบึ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 บตอนเช้าพักหนึ่งฮะถึงจะวิ่งได้ปกติเนี่ยเนี่ยให้สังเกตดูนะครับนี่ เนี่ยเพื่อนๆไปสังเกตดูนะครับหัวเทียนจะจุดต่างกันอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นะแดงหัวหนึ่งขาวหัวที่ถอดไปจากรถแต่ยังร้อนอยู่เลยนะครับเนี่ย ยังร้อนอยู่เลยนะครับเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นคราบน้ำแดงๆติดอยู่เป็นคราบสนิมเรียกว่าคราบสนิมนั่นเองนะครับคราบสนิมแดงๆ ชัดเจนเลยครับหัวเทียนยังใหม่อยู่เลยนะหัวเทียนยังใหม่เลยนะครับ หัวเข็มด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพ อีกหัวหนึ่งขาวเห็นชัดเจนนะครับอีกหัวหนึ่งมีสีนั่นเลยนะครับ นี่นะครับจุดสำคัญก็ต้องดูกันนะครับบางทีมาวิเคราะห์มาจูนตะแกรงอย่างเดียวไม่ได้นะครับจูนตะแกรงอย่างเดียวมันก็ไม่จบนะครับ อ่ะโอเค อาการนี้นะแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะของ อ่าตอนเช้าสตาร์ทจะไม่มีแรงเสียงบึบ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 พักหนึ่งนะครับเพราะว่าคราบน้ำมันเกาะหัวเทียนจะจุดระเบิดไม่ดีนะครับจะเผาไหม้ไม่ดีนั่นเอง นะครับก็ไฟแลบออกที่ปลายจริงอยู่แต่ว่ามันยังมีน้ำอยู่นะครับน้ำอยู่ในกระบอกสูบเนี่ยน้ำในห้องเผาไหม้นะครับก็ทำให้เครื่องนี้จะเดินไม่นิ่งอยู่พักหนึ่งนะครับอยู่พักหนึ่ง ก็จะ อาอาการจะสั่นพักหนึ่งจนฝ่าหัวเทียนร้อนน้ำแห้งหมดแล้วนะครับแรงดันในห้องเผาไหม้ดันดันน้ำที่อยู่ในกระบอกออกไปท่อไอเสียหมดแล้วก็จะติดเดินได้จะเดินได้คล่องนะครับ อ่ะ อ่ะโอเคเจ้าของรถมาเหรออ่ะเดี๋ยวเปิดประตูให้ เอ้ยจริงๆเลยอ่ะ เข้ามาเข้ามา
เออเพื่อน
เนี่ยชัดเจนครับ
อืม
ชัดเจน
มันไม่เข้าได้ไง
กระบอกสูบตอนเช้าอาการเป็นไง อาการอ่าแจ้งหน่อยแจ้งหน่อยอาการเป็นไงตอนเช้าติดเครื่องเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกกล่องนี่ลงกล่องเยอะส่งมาซ่อมเยอะเดี๋ยวเอามานี่ก่อนก็ได้นั่ง
ก็มันเพิ่งมาเป็นไม่นานนี่เองก็คือตอนตอนเช้าสตาร์ทเนี่ยมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหันกล้องไปหน้าหน่อยดิไอ้กล้องนี้ก็เล่นยากกันด้วย
บึบบึบบึบ อืม
เดี๋ยวหมุนก่อน นี่ โอ้หันยากเลย เห็นไหมเห็นหน้าท่านไหม
อืมเห็น
เห็นหน้าเลยไหม
อืม
ผมก็มองไม่เห็นเลย อ่ะโทรศัพท์เป็นไงบ้างเล่าให้สมาชิกฟัง เอฟ ซี ฟังหน่อยดิ
เอ่อตอน
อาการเป็นไง
เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วอาการมันเครื่องแบบ
ตอนเช้าตอนไหนเราอธิบายหน่อยเริ่มต้นอ่าตอนเช้าอืม
ตอนเช้าตอนเช้าเครื่องมันจะเดินแบบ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 ไม่เครื่องเดินไม่นิ่ง
เดินไม่นิ่ง
อืม
แล้ว อ่าสักพักหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต้อง
นานไหม
เราก็ก็คือต้องไปเหยียบคันเร่งอ่ะบึ้ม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 
เดี๋ยว สักพักหนึ่ง
อืมสักพักหนึ่งให้เครื่องมันร้อน
อ่า เครื่องมาร้อน
อืม
แล้วก็พอเครื่องร้อนแล้ววิ่งได้ปกติไหม
ใช่ปกติแต่ทีนี้ก็คือบางบางบางครั้งเนี่ยเครื่องมันจะเร่งเองด้วย
อ่าได้ปกติ เออเร่งเองเนี่ยเพราะอุณหภูมิมันไม่ได้
อืม อืม
เร่งเองอุณหภูมิไม่ได้
อืม
แล้วสังเกตดูน้ำไหมว่าน้ำมันมียุบตัวไหมมันต้องมีบ้างมีไหม
มีบ้างมีบ้าง
มียุบตัวอยู่ใช่ไหมแต่ว่าไม่สังเกตก็ไม่รู้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าใช่ไหมนั่นแหละเนี่ยดูหัวเทียนให้ท่านดูหัวเทียนเนี่ยถือเลยครับถือเนี่ยหัวเทียนถอดจากรถท่านใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
อืม ใช่ใช่
ให้ให้ เอฟ ซี เห็นด้วยครับ ชัดเจนไหมสีเหมือนกันไหมครับ เห็นคราบสนิมไหมข้างบนเนี่ย
อืมใช่ใช่ มันจะสีไม่ไอ้นี่ด้านนี้มันจะสีขาวด้านนี้มันจะสีคราบสนิม
อืม
อืม
หัวเทียนเปลี่ยนพร้อมกันใช่ไหมไม่ได้เปลี่ยนทีละหัวนะ
ใช่ใช่เปลี่ยนพร้อมกัน
อันนี้ถอดไปจากรถเลยนะไม่ได้เอามาจากที่อื่นนะ
ใช่ใช่สองจากรถ
<laughs> ชัดเจนไหมครับ
อืม อืม
จูนแก๊สอย่างเดียวไม่หายนะครับอาการนี้นะครับก็เกิดว่าจะเกิดจากตัวน้ำเข้าในระบบเผาไหม้นั่นเอง
อื ครับ ก็คือต้องไปซ่อมเครื่องยนต์
อ่าก็เรียกว่าไปทำให้มันหายฮะก็คือซ่อมเครื่องอันเนี้ยก็คือต้องไปทำเรื่องโปรแกรมฝาจริงๆอยากให้ใช้ อ่า standard มากกว่าโปรแกรมโปรแกรมเสริมของของเดิมเสริมอยู่ใช่ไหม
เปล่าเปล่าแต่เพราะเปลี่ยนฝามา
อ๋อเปลี่ยนฝามาใช่ไหม
เปลี่ยนฝางวดที่แล้ว
หนักป่ะอ่าจะไปบอกชื่อช่างไม่ได้
ไม่ ไม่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 หนักผมขับช่วงนี้ขับเบามาก
เหรอ
ขับนิ่มๆ
อืม
เพราะว่าหนึ่งไม่อยากจะซ่อมอีกแล้วก็สองไม่อยากให้กินมันกินน้ำมันกินแก๊สต้องขับเบาๆ
อืม
ไม่ขับแรงเหมือนแต่ก่อนตอนเป็นวัยรุ่น
ตอนนี้ยอมรับว่าแก่แล้ว
อืม <laughs> คือแต่ทีนี้ขับระวังระวังค่อยๆเหยียบแต่ทำไมมันถึง เป็นอีกงงเหมือนกัน
ใช้งานหนักป่ะ วันหนึ่งนี่กี่กิโล
ประมาณเฉลี่ยประมาณสองสามร้อย
วันหนึ่งสองสามร้อยโล
อ่าแต่มีช่วงที่เดินทางต่างจังหวัดช่วง เดือนที่แล้วไปไปกาฬสินธุ์
แล้วบรรทุกหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่นะ
ไม่หนักเท่าไหร่นะ
ครับ
นั่นแหละมันก็มีโอกาสเป็นได้ถ้าเราใช้งานวันนั้นสองสามร้อยโลทุกวันนะครับ
อืม
ก็เนี่ยเห็นชัดเจนนะอันนี้
ครับ
ถอดจากรถยืนดูอยู่ป่ะตอนถอด
ยืนดูยืนดู
ยืนดูอยู่นะอ่าไม่ได้
ครับก็ชัดเจนนะ
ชัดเจนนะไม่ได้ช่างไม่ได้มั่วนะครับที่นี่
ครับครับไม่มีปัญหาเชื่ออยู่แล้วที่เชื่อก็ถึงมาที่นี่ที่เดียวไม่ไปที่ไหนเลย
อ่า อืมนั่นแหละคือการสังเกตต้องเป็นอย่างนี้ที่อื่นวิเคราะห์แบบนี้ไหม
อืมไม่ครับเขา
อ่า
งมเมาฮะงมกว่าจะเจอนี่หมดไปหลายบาทครับ
อ่า อ่าแล้วก็เผื่อต้องให้ไปจูนแก๊สอย่างเดียวใช่ไหม
อืมโทษแก๊สครับ
ทดแก๊สอย่างเดียวอ่าแล้วอะไรก็ลงแก๊สนะ
ครับ แก๊ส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 
เออ แก๊สไม่ดีแต่ใช้น้ำมันก็เป็นใช่ไหม น้ำมันเป็นไหม
เหมือนกัน เป็นเป็นสตาร์ทเครื่องใหม่ๆก็สตาร์ทน้ำมันอยู่แล้ว
เป็นไหม อ่าอันนี้
อืม
เอาที่ใหม่ๆก็ยังก็ก็ยังเป็นอยู่แต่ช่างก็ยังโทษแก๊สอยู่ดี
เป็น ใช่ใช่
นั่นแหละ
แล้วไม่มันไม่เกี่ยวกับแก๊สเลยแก๊สเนี่ยตัวรับกรรม
โอ้ช่างเล็กโดนตลอดช่างแก๊สอย่างเดียว
เออโทษแต่ช่างช่าง
เออขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็เป็นที่แก๊สไปจูนแก๊ส
แก๊สแก๊สแก๊ส
ยกเครื่องใหม่ๆอ่ะ ยกเครื่องใหม่ๆนะ อ่าอ่าอันนี้ไม่ต้องเก่งนะคุยธรรมดาปกติ
อืมอืม
ยกเครื่องใหม่ๆนะครับพอไปยกเครื่องมาใหม่ๆเลยพอยกเครื่องมาเสร็จปั๊บ ก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปร้านเครื่องอ่ะเครื่องติดได้เดินไม่เต็มสูบเฉยๆ
ครับ
อ่าพอพอทำเครื่องเสร็จปั๊บคือคือเครื่องมีปัญหา
ครับ
พอทำเครื่องเสร็จพอสตาร์ทไม่ติด ก็บอกให้ไปร้านแก๊สก่อน อ่า
อืม
อันนี้ไปร้านแก๊สก่อน
ไปเช็คไปแก๊สก่อน
ร้านแก๊สก่อนติดแก๊สรถติดแก๊สมาผมทำไม่เป็น
เออ
มึงบ้าป่ะนะถามจริงอ่ะแล้วก็ติดไปเขาขับไปนะเขาไม่ได้เข็นไปนะ
<laughs>
ปรากฏว่าอะไรป่ะ
เออ
mark ไม่ตรง
อ๋อจุดระเบิดไม่ตรง
จุดระเบิดไม่ตรงมันจะไม่ติดได้ไงอ่ะติดบุบบับบุบบับเงี้ยตีกลับเงี้ยมึงช่างเครื่องมึงยังทำไม่จบเลยแล้วมึงจะมาโยนแก๊สอย่างเดียวแล้ว
อืม อืม
นั่นแหละแล้วถ้าไม่มีแก๊สไปทำไงต่อปะกล่องพัง
กองกองกองโทษระบบ
เออ เออนั่นแหละไปมั่วไปเลยคราวนี้
อ่า
เจอบ่อยๆครับเจอบ่อยๆไม่เจอกันนานรู้สึกหล่อขึ้นนะเนี่ยไม่แก่เท่าไหร่นะ
งมงมงมเข็ม อืมอืมใส่ฟันปลอมมา
เออฟันปลอมมาเนี่ย
ครับ
โอ้โห
ถ้าถอดถ้าถอดแก่ทันที
ฟันปลอม แล้วกินนมรู้เรื่องอ่ะรู้รสอ่ะ
เออมันท่านท่านนมสาวๆก็ <laughs> รู้รสหน่อย
รู้รสนะ กล้องอาหารยากด้วย
โอเคเดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องก่อนให้
อีกเลยอ่าเดี๋ยวหยุดก่อน
เอฟ ซีเห็นหน้าผมหน่อย
เนี่ย <coughs> อาการประเภทนี้บางทีค่อนข้างวิเคราะห์ยากนะ วิเคราะห์ยาก เพราะว่า สังเกตดูแต่ว่าว่าอาการมันมันไม่บ่งบอกว่าเป็นทีเดียวแล้วร้อนแล้วก็พอแล้วร้อนแล้วหายใช่ป่ะนั่นแหละ
ใช่ใช่
แล้วเคยก่อนหน้านี้ไปไปเช็คที่ไหนมาบ้างหรือเปล่า
อ๋อพอดีผมไปเช็คอู่แถวบ้านนะครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่ปั๊มติ๊ก แรงดันพวกปั๊มติ๊กอะไรมันมันไม่ดีก็เลย คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไหมก็เลยยังไม่ซ่อมก็เลย
คือสตาร์ทตอนเช้าเนี่ยมันมันสตาร์ทตอนเช้าสตาร์ทได้น้ำมันใช่ไหม
ใช้แล้วมันเครื่องมันปุ๊บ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 เครื่องมันไม่นิ่ง
แบบ เบบ ไม่นิ่งเขาก็เลยบอกว่าต้องสงสัยเป็นปั๊มติ๊กใช่ไหมเขาจะลองเปลี่ยนปั๊มติ๊กให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ครับทำนองนั้นนะคือเขาแนะนำว่าน่าจะปั๊มติ๊กเสีย
อ่า อ่า
คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเสียไม่เสียก็เลยตัดสินใจว่าเออลองมาหาเพื่อนดูดีกว่าเพื่อนก็เป็นช่างเหมือนกัน
เออ
ก็เลยมาที่เนี่ยครับก็เลย
เออ
รู้รู้เลยว่าเป็นอะไร ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับปั๊มติ๊กเลย
อืม ใช่ นั่นแหละหลักการวิเคราะห์มันเป็นอย่างนั้นไงบางครั้งเนี่ยคนไม่เข้าใจว่าปั๊มติ๊กน้ำมันหรือเปล่าว่าสตาร์ทตอนเช้าๆเป็นก็อาจจะไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กเปลี่ยน regulate อะไรพวกนี้เปลี่ยนรางหัวฉีดอะไรไปก็เล่นกันมั่วหมด
อืมครับ ครับ
คราวนี้ก็กลายเป็นเละ
เลยเลยเพราะว่ามันไม่มันไม่ถูกจุด
นั่นแหละ มันไม่ตรงจุดอ่ะ
มันไม่ตรงจุด
ไม่ตรงจุดเพราะนั้นเป็นหลักการเป็นช่างเขาผมไม่ว่าใครแต่ว่าคราวนี้ไม่รู้เขาวิเคราะห์ยังไงคือตั้งหลักการวิเคราะห์มันต้องมีก่อนพื้นฐานมันต้องมี อันไหนมันก็ใกล้เคียงอ่ะเพราะว่าเออสตาร์ทตอนเช้าสตาร์ทน้ำมันพอน้ำมันแรงดันไม่พอเปล่าวะ
อืม
ไม่พอมันก็วัดที่
มันมีเครื่องวัดเหรออ๋อ
เออเครื่องวัดมีนี่กี่บาร์สามบาร์สี่บาร์ก็วัดดูสิมันมีไหม
ครับ
เออน้ำมันแรงดันน้ำมันมามันก็แรงโทษปั๊มติ๊กอีกมันไม่ใช่นั่นแหละมันก็เจ้าตัวนั้นแหละ
อืม
ใช่ป่ะ
แต่ทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าอย่าอย่าอย่าเปลี่ยนอย่าเลยลองกลับมาหาเพื่อนดีกว่าเพื่อนก็มีความรู้ก็เลยมาที่นี่ครับ
อืมนี่เนี่ย
ก็ก็รู้ถึงรู้สาเหตุจริงๆว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับความติด
ใช่ อันนี้คือผมถึงบอกว่าหลักการวิเคราะห์มาก่อนเลยถ้าวิเคราะห์ไม่ถูกนะ มันมันก็ไปเละอ่ะ เผลอก็ไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กโดนเท่าไหร่เป็นหมื่นอีกอ่ะสี่ห้าหกพันอีกอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ
เอาเผลอไปเปลี่ยนรางอีก
แล้วก็ไม่หายอีก
ไม่หายอีก
อืม
เจ็บหนักเข้าไปอีกอ่ะ
ใช่
นั่นเนี่ยฉีดยาเผลอๆถ้าเป็นคนก็แม่งฉีดยาจนตายอ่ะ
เออเปลี่ยนไส้เปลี่ยนอะไรหมดเลย
เออ เนี่ยเป็นสิวเม็ดเดียวแม่งบอกว่าต้องไปอะไรนะไอ้สมองอักเสบไปโน่นไปแล้วไปเละแล้วนั่นแหละมันก็ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
การเราก็ต้องดูได้หลายอย่าง
อืมก็ดีใจที่มาหาเพื่อนแล้วก็วิเคราะห์ได้ตรงจุดเนี่ยก็เลยเราถึงได้รู้สาเหตุว่าเป็นเป็นเพราะอะไรตอนอย่างนั้นก็งมหาอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นไม่ต้องทำมาหากินเลย
อืมของท่านเป็นรถตู้ใช่ไหม
ใช่รถตู้
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์สองเครื่องยนต์สองพันเจ็ดติดแก๊สแอล
อ๋อสองพันเจ็ด
พี จี
อ๋อติดแก๊สด้วยเนี่ยมันก็เนี่ย
เอ่อโทษแก๊สด้วยเปล่าไม่รู้
เออแล้วช่างไปไปกี่ช่าง
ไปช่างเดียวครับแต่ข้างบ้านอ่าแต่ก็
ช่างเดียว เหรอ เห็นบอกก็เห็นบอกอีกช่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็นที่ให้ไปจูนแก๊สไม่เหรอ
เออเออใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าต้องใช้ระบบแก๊สเกี่ยวกับระบบแก๊สแก๊สไม่มาไม่ดีมาไม่สม่ำเสมอหรืออะไรเงี้ยเขา
เออ
หัวฉีดตันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาวิเคราะห์ไปขนาดนั้นเลย
อ่า เออแทนที่รถรถท่านสตาร์ทด้วยน้ำมันเนี่ยนะ
ใช่เขาก็ผ่านแก๊สแก๊สโทษแก๊สหมดถ้ารถติดแก๊สมา เนี่ย
นี่แหละมันเป็นงั้นจริงๆเออ
อืม
นี่แหละก็คุยกันนะครับก็ประมาณนั้น อันนี้อ่าเป็น เอฟ ซี กันมานานนะครับ ก็ เรื่องแก๊สก็ไว้ใจที่นี่แต่ว่าพอดีเขาบอกว่าเป็นที่อะไรแน่ไม่แน่ใจนะครับ
ใช่
เป็นที่แก๊สหรือเป็นที่น้ำมันก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่านั่นแหละให้มาจูนแก๊สดูก่อนนี่ก็มามาจูนแก๊สมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวดูหัวเทียนก็ชัดเจนอยู่แล้ว นั่นแหละครับ
เป็นสนิม
เออสนิมขึ้นคราบน้ำเห็นไหมคราบน้ำถ้าสนิมเลย
ครับครับ ครับมันก็ทีนี้มันก็สีสีมันไม่เหมือนกันไง
เออ นั่นแหละ
สูบแต่ละสูบมันไม่เหมือนกัน
ใช่รถพวกพวกโปรเกนรั่วพวกอะไรรั่วเนี่ยมันเป็นพร้อมกันสี่หัวหรอกหัวเทียนก็เหมือนกัน
อืม
อ่ามันไม่บอดพร้อมกันหมดสี่หัวหรอก
อืมเป็นทิศละหัว
นั่นแหละมันจะเป็นไม่เป็นเหมือนกันอย่างที่ผมบอก คอยพังแม่งหมดเลยเครื่องเสียไม่ใช่เจอบ่อยๆเคสพวกนี้นะ ผมไม่ได้เก่งนะแต่ว่าอาศัยหลักตามหลักการ ที่เรียนมาจากวัดสลิม
โอ้บนภูเขาเลย
<laughs> คนเรามันต้องวิเคราะห์แยกแยะถึงจะซ่อมไม่ใช่ซ่อมก่อนสังก่อนสังก่อนอะบางคนอะ ซ่อมไปก่อนสงสัยมั้ง
อืม สงสัยลง
อ่าโอเคป่ะสงสัยสงสัยเป็นที่โน่นมั้งสงสัยเป็นที่นี่มั้ง
เออ เออรื้อหมดเลย
อ่าแม่งสงสัยอย่างเดียวมึงเป็นช่างสงสัยได้ไงอะถ้าเกิดเป็นหมอบอกว่าไงอ๋อสงสัยสมองไม่ดีมั้ง
ต้องตี ต้องตีให้ขาดไงเพราะว่าถ้าเป็นช่าง
เออ มึงไปตัดสมองเขาเปลี่ยนได้ไงไอ้ห่ามันก็ต้องดูด้วยดิบางทีมันต้องหลายๆอย่างบางทีพูดไปก็ เออปวดหัวนั่นแหละ เห็นดูข่าวมาสองวันไหม
เข้าอะไร
ไอ้ข่าวที่ว่ารถสิบล้อชนเทรลเลอร์ได้ดูป่ะ
อ๋อที่มีรถอยู่ตรงกลาง
ไอ้แม่แม่มีรถอยู่ข้างหน้า
ไม่ไม่ตอนตอนนี้มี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 รถพ่วงไอ้รถพ่วงจอดอยู่ แล้วรถเชฟโรเลตอยู่มาชนท้ายแล้วรถ
ไม่ใช่คนละเคสก่อนหน้านี้คันหนึ่ง
นั่นนั่นนั่นแปดศพตายหมดเลย
เอ่อไอ้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้อยู่เคสหนึ่งอ่ะไอ้คนขับไอ้คนขับสิบสิบแปดล้ออยู่ข้างหน้า
ครับ
ขับขับปกติตามเส้นทางกันไปอ่ะ อันนี้ไอ้สิบล้อมาข้างหลัง
ครับ
ชนเต็มตูดเลยลูกเมียร้องกระจายหมดเลยเอ่อไอ้นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ว่าทำไมทำไมขับรถไปชนท้ายเขาอ่ะมันว่าไงรู้ป่ะ
อืมอืม ว่า
มองไม่เห็น <laughs> หมดแล้วโมโหสิบล้อสิบแปดล้อนะแม่งมองไม่เห็นน่ะมันจะว่าตายอ่ะดูเนี่ยเป็นที่อะไรอ่ะเป็นที่อะไรถ้ามาเป็นที่รถเป็นที่คน
เป็นที่คนครับไม่ได้เกี่ยวกับ
นั่นนั่นแหละจะรถหาเหวแล้วก็เหมือนกันหมดอ่ะเนี่ยถึงบอกไงบางทีนั่นแหละแล้วก็อีกอีกเคสหนึ่งเมื่อสองวันนี้เหมือนกัน
ครับ
ไอ้ไอ้ที่ว่าลุงขับข้ามรถไฟอ่ะดูได้ดูข่าวป่ะ
ว่าไม่ได้ดูช่วงนี้
โอ้ท่านนี่ตกข่าวเยอะเนี่ย
ในช่วงนี้ไม่มีเวลาดูข่าวทำแต่งานครับ
นั่นแหละ อ่าเขาจอดรอรถไฟไม้กั้นรถไฟมันลงแล้วใช่ป่ะเขาจอดรอหน้าสองสามคันแล้วแต่ลุงเขาอยู่อยู่ก็เนี่ย
แทรกเลย
แทรกขวาเลยแทรกขวาแล้วก็อ้อมไปแล้วก็จะเข้าไม้ช่องรถไฟอ่ะ
พอไม้กั้น
เอ่ออ้อมไม้กั้นรถไฟมาชนแล้วหัวหลุดเลยหัวหัวรถนะ
แต่คนลุงไม่เป็นไร
ลุงก็บาดเจ็บนิดหน่อยรถรถเป็นนิดหน่อย
ครับ
นั่นแหละแล้วก็สัมภาษณ์ลุงบอกลุงบอกอ๋อไม่เห็นรถไฟ
ไม่รู้
ปัญญาที่ผายเลยแม่งไม้กั้นไปเลยเวลามันมันก็พูดลำบากนะคนแล้วแม่งชั่วมันไม่โทษตัวเองเลย
จะไปอย่างเดียว
เออนั่นแหละ หลายหลายเรื่องอ่ะแล้วสุดท้ายสรุปมาถ้าเกิดตายไปก็เนี่ยลุงเป็นผู้นำครอบครัวนะ
เออแต่เสาหลักเสาหลัก
เออเสาหลักอีก
เออ
ส่วนใหญ่ไอ้คนที่ตายแม่งแต่เสาหลักอย่างเดียวเลย
เออเออลูกลูกยังเป็นเสาหลักขนาดยังไม่ได้ทำงานยังเป็นเสาหลักเลย
เออเสาหลักของครอบครัวเวลาตายมาเลยเสาหลักนั่นแหละเสาหลักไอ้พวกที่ตายคนดีๆนั่นแหละ
อืม เออก็คือคนเอ่อคือพูดให้เขาเห็นใจให้มาช่วยเหลือว่าเสาหลักตายต้องช่วยกันได้เยอะไง
เออนั่นแหละ นี่นะนี่นี่นี่แหละคือความจริงเนี่ย สังเกตไอ้ที่ตายมันโอ้เนี่ยเป็นผู้นำครอบครัวนะเสาหลักของครอบครัวนะผู้นำทำตัวเหี้ยๆไอ้โทษทีผู้นำทำตัวแบบเนี้ยนะ เนี่ยแหละเสาหลักของครอบครัวมันใช่อะเนี่ยมันมันไม่ใช่อ่ะหลักเกณฑ์มันไม่ใช่เลย
เสาหลักเสาหลัก
เนี่ยหลายๆอย่างแล้วก็ข่าวอีกไม่นานที่มาก่อนหน้านี้ก็มีอะไรว่าอ่า ไอ้ลูกติดยาแล้วก็มาฆ่าฆ่าคนตาย
ครับ
เอ่อออกจากคุกมาใหม่ๆนะมันก็มาติดยาอีกเนี่ยแล้วก็ไปฆ่าเขาตาย
อืม
มันบอกว่าคราวนี้นะถ้าออกจากคุกครั้งนี้มานะ จะเข้าไปบวชแล้ว เราต้องมากราบ เนี่ยนะ ท่านเชื่อป่ะ
ใช่
มันไปบวชแล้วต้องมากราบไหว้พวกมันเนี่ยนะ
ใช่เขากลับตัวเป็นคนดีแล้วไงต้องไหว้เขาสิ
เออ ผมเห็นเยอะแยะเลยนะคนที่ไม่ดีก็เยอะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไอ้เรื่องคนที่ว่าไอ้บางคน ทำอะไรก็ไม่ได้ดีทำมนุษย์ก็เจ๊ง ใช่ไหมไปรับจ้างนั่นก็ไม่ได้ทำงานบริษัทก็ไม่เอาเรียกไม่ไม่เอาการเอางานอ่ะ
ครับ
เก็บไปล่ะทำมันก็เจ๊งทำอะไรก็เจ๊งมีมีเมียก็เมียทิ้ง
โทษโทษอะไรเนี่ยโทษดวงป่ะ
อ่ะ โทษดวงไม่ดี
อืมดวงไม่ดี
เออดวงไม่ดีสุดท้ายบอกสุดท้ายไงป่ะกูไม่ไหวแล้วไปบวชแม่งดีกว่า
อ๋อหาหาทางออก
บวชล้างซวย เออเราบอกแล้วบวชล้างซวย
เออ
นั่นแหละ
แล้วแล้วเป็นไงบวชแล้วจะดีไหม
เออบวชแล้วมันจะดีได้ไงแต่เราอะสิต้องไปกราบไหว้คนพวกนี้เหรอ
อ๋อเขากลับตัวแล้ว
เออเราเราต้องไปขอพรในคนพวกนี้เหรอช่วยให้พรผมหน่อยครับช่วยดูดวงผมหน่อยเนี่ย
โอ้
อันนี้ผมไม่ได้โจมตีศาสนานะแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆคนเราอะ
ครับ ใช่ใช่ใช่เข้าใจโอเคผมไม่อยากฟังแล้วปวดหัวเอาเป็นเรื่องของเราดีกว่ารถของผมนี่เป็นไงมันจะไปทำไปขับได้ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่ไม่ได้อีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงสังเกตไหมท่านทำชั่วไม่ต้องกลัวทุกวันเนี้ยเพราะอะไรป่ะอีตอนตายอ่ะเขาก็ประกาศแต่ความดี
อ้าว ถูกต้อง
มีไหมมีไหมไปหน้าเมนบอกว่าไอ้นี่ขนาดติดคุกติดตารางมานะยังดีนะประวัติเป็นไงดีหมดเลย
ไม่มีไม่มี ที่ อืม เออ เป็นเสาหลักด้วย
เสาหลัก <laughs> ส่วนใหญ่ไอ้เสาหลักของครอบครัวตายหาหมดอ่ะเป็นไรวะ
อ่า อืม
เด็กขับมอเตอร์ไซค์แว่นแว่นแบบตายนี่เนี่ยเสาหลักนะผู้นำครอบครัวนะ
ไม่อนาคตเขาก็จะเป็นเสาหลักอ่าเพราะว่าถ้าไม่ตายวันเนี้ยเขาจะหาเงินในครอบครัวได้เยอะเลย
เออ ใช่
อืม
นั่นแหละ
แต่ตอนที่อยู่ตอนที่มีชีวิตอยู่ยังไม่ตายยังไม่เคยพูดเลย
ไม่ไม่เคยพูด
อืม
อันนี้แหละคือความจริงกันท่านเข้าใจป่ะผมเห็นแล้วเนี่ยคนที่ตายเขาหลักกันเนี่ย
ใช่ ใช่ เสาหลักเสาหลัก
เอ่อตอนประกาศในในหน้าเมนก็
อืม
ดีหมดเลย
ทำ ทำความดีมาทั้งชีวิต
ความชั่วไม่มีไม่ต้องกลัวทำแม่งไปเถอะ
ไม่มีไม่มีเขาจะเขาไม่ไม่ไม่บอกหรอกว่า <laughs> ใครจะมาบอกว่าโอ้เคยทำนู่นทำนี่ไม่ดีมาคงไม่มีหรอก
<laughs> อันนั้นแหละประมาณนั้นนะมันเป็นจริงๆนะ
ใช่
อันนั้นเราก็ต้องก็เหมือนเรามาหาช่างอ่ะท่านมาหาผมก็เหมือนกัน
มามาหาช่างช่างคนนี้ไม่หาก็ต้องไปหาคนอื่น
อ่านั่นแหละเอาอะไรเป็นหลักเกณฑ์นะ
อืม
นั่นแหละครับอ่ะเรื่องรถท่านใช่ไหม
ครับ
เรื่องรถ
ผมจะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกไปจะไปไปรับแขกเนี่ยจะไปทำมาหากินได้ไหมหรือ
ได้อยู่นะแต่ว่าคือรถท่านนะมันจะค่อยๆเริ่มเป็นขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าประเก็นฝาสูบมันเริ่มรั่วน้ำมันเริ่มซึมเนี่ยมันจะไม่ไม่พังทีเดียว
ครับ
เป็นตามดเขาเรียกตามด
อืมครับ
ตอนนี้อาจจะเป็นตามดต่อไปอาจจะเป็นตาตะกแตน <laughs> ใหญ่ขึ้นตอนนี้เครื่องก็สตาร์ทเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับยากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ทำให้พังเลยหรอก
ครับแต่กำลังกำลัง
อ่าแต่ กำลังก็จะลดลง
ครับ
อ่ากำลังก็จะลดลงนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ท่านก็คอยดูน้ำหน่อยนะต้องคอยดูน้ำตอนนี้ก็เริ่มกินนิดๆใช่ไหม
อืม ใช่ใช่เริ่มเริ่มหาย
อ่านะมันก็เริ่มกินมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละอันนั้นก็มีเวลาท่านหาจังหวะตอนนี้ท่านจังหวะหาไว้จังหวะได้แล้ว
ครับ
เอาว่าจังหวะตอนไหนท่านว่างท่านมีเวลาหยุดท่านก็เอารถเข้าไปเข้าอู่ที่ไว้ใจนะ
ครับ
อ่าผมไม่ได้ทำนะไม่ต้องมาให้ผมทำผมไม่ทำอะไรไปที่อู่ที่ท่านไว้ใจแล้วก็เช็คดูราคาว่าเอ่ออาการอ่าให้เขาเช็คดูว่าจะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณเท่าไหร่ขอเป็นของแท้นะปกโปรเกนนะอย่าไปใส่โปรเกนไอ้โปรเกนฝาสูบใส่ซ้อนสองสามชั้นอ่ะมันไม่ทนมันใช้ได้แต่มันไม่ทน
ครับ อืม ครับ
เข้าใจว่ามันปิ้นอ่ะเหมือนท่านเหมือนท่านใส่แหวนสองตัวไปซ้อนกันเนี่ย
แต่ได้ ได้อย่างนี้ต้องเจียบ่าวาวไหมไม่ต้อง
ไม่วาล์วก็เช็คดูวาล์วไม่น่าเป็นไรหรอกวาล์วพวกนี้ไม่เป็นไรมันเกี่ยวมันแยกกัน
มันยังไม่มันยังไม่โกงมันยังไม่โกง
อ่าฝาไม่โก่งเขาเรียกอาการนี้ฝาไม่โก่งนะ
ครับ
อ่าถ้าฝาโก่งถ้าพี่ไม่ได้หรอก
แค่มันแค่มันรวยเฉย
อ่ามันรั่วมันเลือกตามมดเกี่ยวกับโปรเกนนั่นน่ะ
อืม
โปรเกนฝาอาจจะไม่ดีอะไรพวกเนี้ยแต่ก็ต้องดูล้างดูดูให้ก็เช็คดูหน้าหน่อยไอ้เวลาเขาเปิดฝามาแล้วอะ
ครับ
ว่ามันเรียบไหมอันเนี้ยไปไปทีก็อาจจะไปเขาเรียกล้างหน้า
อืมปาดปาดยอง
อ่าอ่าละไม่ได้ไปปาดไปปาดเสียของของไม่เป็นไรไปปาดล้างหน้าล้างหน้าคือเช็ค center มันเช็คระบบให้เรียบร้อยว่ามันเสมอไหมเนียนไหม
ครับ
วาล์วไม่มีปัญหาไม่ต้องไปยุ่งมัน นั่นแหละ ก็ใช้ได้ก็ต้องดูตามหาจังหวะเวลานะ
ครับ
หาช่างที่ไว้ใจหน่อย
ครับ
อย่าอย่าไปหาครูพักรักจำมาไม่ได้นะ นั่นแหละทำไม่มั่วมาทำไม่ดีก็พอทำไม่ดีก็เครื่องไม่ติดก็ไป
อืม ไปโทษ
นู่นไปร้านแก๊สก่อนอีก
เออต้องแก
ตอนท่านขับไปนะขับไปร้านเครื่องอ่ะดูด้วยพอขับไปเสร็จปั๊บตอนขับไปนะมันเดินแค่นี้มันไม่มีปัญหาแต่ขับไปพอทำเสร็จแล้วสตาร์ทไม่ติดช่างเขาบอกมาร้านแก๊สก่อนไม่ใช่นะ
อืมอืมอืม
<laughs> ไอ้ตัวร้านแก๊สไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
กูขับมานะเว้ยอะไรประมาณนั้นนะ
เออไม่ไม่เขียนไปไม่ได้ลากไป
เออ <laughs> นั่นแหละบอกว่าถ้าไม่หายไม่ต้องจ่ายตังค์มันถ้ามันวิเคราะห์อะไรดีๆก็ต้องดูตามนั้นนะ
ครับ
นะหลักการมีอย่างนั้น
ครับ
อ่าโอเคท่านเดี๋ยวท่านจะเหนื่อย
โอเคโอเคขอบคุณมากที่ให้คำแนะนำครับ
เนี่ยเนี่ยวันดี เอฟ ซี ด้วยเนี่ยวันนี้วันนี้ถ่ายทอดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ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 สวัสดีครับงั้นขอตัวนะ
อ่าโอเคโชคดีโชคดี
ครับครับครับ
โอกาสหน้ามาแล้วมีรายงานผลด้วยเป็นไง
ครับ ครับผมครับผม
ครับครับ อันนี้ผมก็ซ่อมต่อเนี่ยกล่องบาร์เลยมานั่งซ่อมต่อ <laughs> อ่ะนี่ก็มานะครับกล่องมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยนี่ส่งมาไปรษณีย์ยังไม่ได้แกะเลยนะครับยังไม่ได้แกะผมก็ทำงานไปอย่างเงี้ยนะครับก็ทำงานไป ทำมาเรื่อยไปนะครับทำมาเรื่อยไปตามสไตล์ช่างเล็กเนี่ยบานอะไรครับนี่ก็กล่องเหมือนกันนะเยอะแยะเลยนะ ก็ ทำงานของเราให้ดีที่สุดนะครับก็ว่ากันไปเรื่อยไปนะบางทีบางเรื่องหลายๆอย่างบางทีก็เข้าใจนะก็เข้าใจแต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับต้องอยู่กับมันให้ได้โลกใบนี้ต้องอยู่กับมันให้ได้มันหลายอย่างเหลือเกินนะครับบางคนก็ คุยเก่งอย่างเดียวนะครับทำงานไม่เป็นนะบางคนก็ทำงานอย่างเดียวคุยไม่เก่งก็มีนะครับ <laughs> อย่างผมนี่โม้ไปด้วยนะครับงานไม่เก่งหรอกโม้เยอะนะครับโม้เยอะนะครับอาศัยโม้ได้มากกว่านะครับพยายามอยากให้อ่าให้เพื่อนสมาชิกมีความสุขไปด้วยเวลาผมคุยอย่างเงี้ยแต่บางทีคุยไปถ้าคุยธรรมดาเป็นหน่อมแนมมันก็ไม่ไม่สนุกครับเหมือนสังเกตดูไหมครับอ่าฟังอาจารย์เบียร์ฮะผมก็ได้สนุกนะบางคนไปเทศพระเทศเนี่ยบางองค์เทศมานะโมอาตาสา จะหลับนะครับนั่งฟังไปก็จะหลับไปไม่รู้อะไรเลยรำคาญเนี่ยมันเลยจะจบทีนะจะได้กลับบ้านไปนอนอะไรประมาณนะเทศอยู่นั่นแหละไม่ฟังไม่ออกแต่ฟังอาจารย์เบียร์เป็นไงเฮ้มันสนุกเลยครับอ่ะเพื่อนๆมาจริงนะครับต้องสังเกตดูนะครับคุยอะไรก็แต่ให้เพื่อนได้อรรถรสด้วยนะครับผมเคยเป็นวิทยากรมาก่อนเนี่ยผมก็ใส่อย่างเงี้ยนะครับอ่าคนที่นั่งฟังผมไม่มีหลับนะครับได้ลุ้นไปด้วยได้ความรู้ไปด้วยนะครับนะครับไม่ใช่ไปนั่งไปพูดไปพาพาไปเครื่องยนต์ทำงานอย่างนี้สุดสันดาปอย่างโน้นอย่างนี้นะระบบนั้นทำงานอย่างนี้อย่างนี้นะนะครับการจุดระเบิดเป็นอย่างนี้นะครับสันดาปว่าคนก็โอ้ยอะไรจะจบที่วะเนี่ยมันก็ประมาณนั้นเราก็ต้องใส่มุกเข้าไปด้วยตลกนะครับเพื่อนหลายๆคนก็สอบถามมานะครับมันมีมันมีมันมีก่อนหน้านี้นะครับเข้ามาในคอมเมนต์บอกช่างเล็กทำไมสอนแต่โตโยต้าทำได้แต่โตโยต้าอย่างเดียวใช่ไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับว่าเราทำได้โตโยต้าอย่างเดียวอีกต่างหากคนเรามันจะพูดเดี๋ยวก็พูดไปนะใช่ไหมไอ้ที่เขาสอนน่ะคือหลักการมันต้องเป็นอย่างนั้นมาจากคือการสอนวิทยุเรื่องแล้วแต่นะวิทยุผมตอนสมัยผมเรียนเรียนอะไรไหมครับก็วิทยุพวกทั่วทั่วไปนะครับ ทีวีก็พวก National นะครับนะครับ แท่นเครื่องอะไรจำไม่ได้แล้วยูสิบเอ็ดหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับประมาณนั้นนะครับเครื่องยนต์ก็นะที่ที่เรียนเรียนมาก็โตต้าเนี่ย สี่ เอ นะครับตอนสมัยที่ผมเรียนนะก็เป็น สี่ เอ นะครับเรียนเครื่องระบบไฟอะไรพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเขาก็จะเอาอะไรเขาก็เอาพวกนี้มาเรียนคือพื้นฐานมันต้องมาอย่างเงี้ยเราไปไปเอาพวกยี่ห้อยี่ห้อต่างๆบางทีมันไม่มีนะครับไปเอาออฟต้าเงี้ยมันมีอยู่ในประเทศไทยมีอยู่ยี่สิบคันนี่จะไปเรียนทำไมอ่ะนะพื้นฐานมันก็ซับซ้อนยิ่งยุ่งยากแต่หลักการพื้นฐานเดียวกันนะครับต้องเข้าใจนะครับประมาณนั้นว่าไปเรื่อยนะครับอ่าแจ้งให้ด้วยนะครับอันนั้นหลักการคล้ายๆกันนะครับการทำงานไดชาร์จไดสตาร์ทคล้ายๆกันหมดนะครับเพราะนั้นเราจะไปเอาทุกยี่ห้อมาบอกมันก็เละนะครับเราก็มึนเอาที่เก่งแล้วเราก็ไปประยุกต์เอาใช้งานเอานะครับการทำงานยังไงนะครับเนี่ยคนเราบางเมืองก็ ต่อโซลาร์เซลล์ต่อ on grid off grid อย่างเงี้ยมันค่อยๆต่อไปนะครับแผงโซลาร์เซลล์ทำงานไงต้องเริ่มต้นก่อนทำไมสอนแต่แผงอย่างเดียวไม่รู้จักอย่างอื่น คุณต้องต่ออนุกรมเป็นก่อนต่อขนานเป็นก่อนนะครับหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างพูดไปก็เนี่ยพูดมากปากเหม็นนี่นะ <laughs> นะครับก็นั่นแหละดูดูกันไปนะครับดูดูกันไปแล้วก็อย่าลืมนะครับดูช่างเล็กไปก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างเล็กด้วยนะครับสวัสดีครับ